สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 วันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคม 2565 เวลา 9:30 น.นายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือการดำเนินงาน ด้านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม แก่ผู้ติดยาเสพติด หรือผู้ผ่านการบำบัดรักษา เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ การศึกษา การติดตามดูแลปัญหาด้านสุขภาพ และการสงเคราะห์ในด้านอื่น ๆ โดยมีดร.สุวัฒน์ โชคสุวัฒนกุล ผู้อำนวยการศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดนครสวรรค์ ให้เกียรติเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอรงกต วรกรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี วันอังคารที่ 3 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 ต่อการคุ้มครองแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 1/2565 เพื่อชี้แจงพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 นิยามสำคัญ สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล สรุปประเด็นปัญหา และอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โปรแกรมซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เวลา 14:30 น.นางสาวชฎาพร สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุรศรี อินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวอรสา จันทา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ บริษัทพรพิบูลจำกัด และบริษัทพระปฐมจำกัด อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ทั้งนี้ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้าง ลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมทั้งส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทย แรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนกำชับให้นายจ้าง ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและการควบคุมโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เวลา 15 นาฬิกา นางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ ให้คำปรึกษา แนะนำแก่ลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษา แนะนำ สิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวชฎาพร สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมการอบรม การศึกษาดูงานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินกิจกรรมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ลูกจ้างสามารถพึ่งพาตนเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีนายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ นายสมพศ กวางแก้ว และนางสาวกาญจนา ภูแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นำคณะผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจากส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค เข้ารับการศึกษาดูงาน ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เขตบางเขน กรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภที่ 11 กรุงเทพมหานคร เวลา 11 นาฬิกา นายสุรศรี อินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง คร.7 และสอบข้อเท็จจริงจากลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงแก่ลูกจ้าง เกี่ยวกับสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามกฎหมาย รวมถึงขั้นตอนกระบวนการวินิจฉัยคำร้อง ทั้งนี้ได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาใช้บริการ ตลอดการรับคำร้อง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี